สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะกับคิดคณิต by อาจารย์มัทุรีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์มัทุรีก็จะมาพูดถึงเรื่องเศษส่วนกันบ้างนะคะ เนื่องจากพบว่ามีนักเรียนหลายคนเลยนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วนนะคะ แต่จะขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนก่อนเลยละกันนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมีเด็กๆหลายคนเลยนะคะที่ รู้สึกว่ายังมีข้อสงสัยอีกนิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วก็การเรียงลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์มัทุรีก็จะพูดถึงเศษส่วนนะคะเอาละ ก็จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ นะ การเปรียบเทียบแล้วก็การ เรียงลำดับ นะคะ เรียงลำดับ ของอะไร ใช่แล้วของเศษส่วน นะคะ การเปรียบเทียบและเรียงลำดับของเศษส่วนเนี่ยนะคะ ก็คือ จริงๆแล้วเรามีวิธีการมากมายเลย แต่วันนี้ที่อาจารย์มัทุรีจะมาพูดถึงเนี่ย ขออนุญาตพูดถึง2วิธีด้วยกันนะคะ เอาละ วิธีแรก นะคะ ก็คือการหาครน.นั่นเอง เด็กๆเคยได้เรียนรู้ในเรื่องของการหาครน.มาแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นอาจารย์มัทุรีบอกว่าอาจารย์มัทุรีอยากเปรียบเทียบ เศษ2ส่วน9กับ เศษ3ส่วน8ว่าใครเนี่ยมีค่ามากกว่ากันนะคะ วิธีการก็คือเราจะนำตัวส่วน8กับ9ไปหาครน.ใช่ไหม ทีนี้8กับ9เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่อยู่ใกล้กัน แล้วก็9คูณอะไรได้8 8คูณอะไรได้9ไม่มีใช่ไหมคะ วิธีการของเราก็คือเราจะนำ8คูณ9นะ8 9ก็คือ72เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะต้องเปลี่ยนเจ้า2ส่วน9กับเศษ3ส่วน8ให้มีส่วนเป็น72นะคะเพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน9 9คูณ8ได้72ใช่ไหมก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เวลาการคูณเศษส่วนนะคะก็นำเศษคูณเศษ2 8เป็น16 9 8เป็น72พักไว้นะคะแล้วก็นำเศษ3ส่วน8มาคูณด้วยเศษ9ส่วน9นะคะการคูณด้วยทั้งเศษและส่วนที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะจะทำให้จำนวนของเราที่เป็นตัวตั้งต้นเนี่ยมีค่าเท่าเดิมเพราะว่าเศษ9ส่วน9ก็มีค่าเท่ากับ1นะคะเศษ8ส่วน8ก็มีค่าเท่ากับ1การคูณด้วย1นะคะนั่นหมายความว่าเราจะได้จำนวนเดิมนั่นเองนะคะ3 9 27 8 9 72เอาละตอนนี้ เราได้จำนวนใหม่แล้วนะคะ ขออนุญาตนะ จากเศษ2ส่วน9กับเศษ3ส่วน8เราก็ได้เป็นเศษ16ส่วน72กับเศษ27ส่วน72การเปรียบเทียบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนมีค่าไม่เท่ากัน เราก็จะหาครนก่อนถูกต้องไหมพอหาครนเสร็จเราพบว่าส่วนมีค่าเท่าเดิม เท่ากันไม่ใช่เท่าเดิมเท่ากัน เราก็กลับไปดูที่เศษค่ะ ใครมีค่ามากคะ27มีค่ามากก็แปลว่าเราจะใช้เครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นหมายความว่าตัวเดิมของเราเศษ2ส่วน9นะคะก็มีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน8นั่นเองเห็นไหมถึงแม้ตัวส่วนจะเยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าส่วนมากจะมีค่ามากอันนี้คือวิธีที่1คือเราจะหาครนนะคะกับอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่2ก็คืออาจารย์มัทุเรียกว่าการคูณไขว้ หรือบางครั้งเนี่ยถ้าเรา ไปดู การแสดงวิธีคิดของทางต่างประเทศนะเขาจะบอกว่าเป็น butterfly นะคะก็คือเราจะนำเศษ2ส่วน9นะคะกับเศษ3ส่วน8จำนวนเดิมเลยนะคะ เขาถามว่าเปรียบเทียบกันสมมติว่าเราไม่รู้มาก่อนเลยเรามีวิธีการยังไง ให้เราคูณไขว้นะคะแบบนี้ แบบนี้ นะคะแต่จะเป็นการคูณขึ้น คูณขึ้นคูณขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะนำ2ไปคูณกับ8 8ไปคูณกับ2นะคะกับอีกฝั่งหนึ่งนำ9ขึ้นไปคูณกับ3นะคะ2 8 16 3 9 27เพราะฉะนั้นเราได้เครื่องหมายนี้ก็แปลว่าเศษ3ส่วน8ของเรามีค่ามากกว่านั่นเอง นะคะก็สรุปง่ายๆนะคะว่า อาจารย์มัทุรีนำเสนอ2วิธีด้วยกันสำหรับการเปรียบเทียบนะคะเศษส่วนทีนี้เราจะนำ2วิธีนี้ไปใช้ในการเรียงลำดับด้วยได้ไหมได้นะคะอย่างเช่น ครูมีเศษ2ส่วน5เศษ4ส่วน12เศษ6ส่วน7เราก็นำ3จำนวนนี้ค่ะ นำตัวส่วนของทั้ง3จำนวนนี้นะคะไปหาครน ซึ่งถามว่ามีอะไรหารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวพร้อมกันไหม ไม่มีเลยนอกจาก1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครน ของเขาก็คือ5คูณ12คูณ7 12 5 60 60คูณ7 42ก็เป็น420นะคะดังนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวส่วนทุกจำนวนให้เป็น420 ก็นำเศษ2ส่วน5เขียนผิดเลยเศษ2ส่วน5นะคะ เศษ4ส่วน12และเศษ6ส่วน7เปลี่ยน5ให้เป็น420เปลี่ยน12ให้เป็น420และเปลี่ยน7ให้เป็น420คูณอะไรบ้างนะคะตัวนี้จะคูณด้วย84ตัวนี้คูณด้วย35ตัวนี้คูณด้วย60ถามว่าอาจารย์มัทุรีรู้ได้ยังไงว่าคูณด้วยจำนวนเหล่านั้นง่ายมากเลยค่ะก็ถ้าเราจะคูณ5ใช่ไหมเราก็ปิด5ไว้เราก็ดู12คูณ7 84ก็แสดงว่า5เนี่ยจะต้องถูกคูณด้วย84นะคะแล้วรู้ได้ไงว่า12ต้องคูณ35ก็นี่ไงปิด12นะคะก็7 5 35แล้วก็ปิด7 12 5 60แบบนี้นะคะตัวส่วนของทุกจำนวนเป็น420 420แล้วก็420นะคะจากนั้นเราก็หาตัวเศษ2 4 8 2 8 16นะคะ4 5 20 4 3 12บวก2เป็น14ถูกแล้ว แล้วก็6 6 36มี0นะคะอ้าวใครมากที่สุดเพราะฉะนั้นหมายความว่าจำนวนนะคะเศษ4ส่วน12น้อยที่สุดนะคะตามมาด้วยเศษ2ส่วน5แล้วก็ปิดท้ายด้วยเศษ6ส่วน7อย่างนี้แสดงว่าเราเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะแล้วเราใช้วิธีการที่2คือการคูณไขว้กับการเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมมาดูกันนะคะอาจารย์มัทุรีจะใช้โจทย์เดิมเลยนะเศษ2ส่วน5เศษ4ส่วน12และเศษ6ส่วน7ใช้วิธีการคูณไขว้ได้ไหมก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้องนำมาเปรียบเทียบกันทีละ2จำนวนซึ่งวิธีการเนี่ยมันอาจจะหลายขั้นตอนกว่านะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะชอบเพราะว่ามันไม่ต้องหาคอรนอหลายเยอะอะค่ะเปรียบเทียบตรงนี้กันนะเศษ2ส่วน5กับเศษ4ส่วน12เราใช้การคูณไขว้ขึ้นไปใช่ไหมก็จะเป็น2คูณ12กับ4คูณ5 12 2 24 4 5 20แปลว่าเศษ2ส่วน5มากกว่าแบบนี้ใช่ไหมต่อไปจับคู่เศษ4ส่วน12กับเศษ6ส่วน7นะคะก็ไขว้ขึ้นไป4คูณ7กับ6คูณ12 7 4 28 12 6 72แปลว่า ตัวนี้มากกว่าใช่ไหมก็เป็นแบบนี้ ตอนนี้เด็กๆเจอหรือยังว่าใครน้อยที่สุด ใช่แล้วเศษ4ส่วน12น้อยที่สุดใช่ไหมคะตัวนี้น้อยที่สุดเลยนะคะ คราวนี้เราต้องมาเปรียบเทียบคู่นี้ เศษ2ส่วน5กับเศษ6ส่วน7ว่าใครมีค่ามากกว่ากันนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ คูณไขว้ขึ้นไป2คูณ7กับ6คูณ5นะคะ2 7 14 6 5 30แสดงว่าเศษ6ส่วน7ก็ยังมากกว่าอีกนะคะ ถ้าเราเรียงจากมากไปหาน้อย ใครมากสุดตอนนี้ เศษ6ส่วน7มากที่สุด ตามมาด้วยเศษ2ส่วน5แล้วก็ปิดท้ายด้วยเศษ4ส่วน12นั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้ง2วิธีสามารถใช้ในการเปรียบเทียบได้ แล้วก็เรียงลำดับก็ได้ด้วยนะคะ ลองฝึกฝนกันดูนะคะ แล้วก็หาวิธีที่เราถนัดนะคะ ว่าเราเนี่ยถนัดกับวิธีไหนนะ แล้วก็นำไปใช้นะคะ เราก็จะคล่องแคล่วมากขึ้น ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ฝึกทุกวัน แล้วเราก็จะเป็นคนที่เข้าใจคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆขอให้เราพยายามนะคะ อาจารย์มัทุรีเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ